Today, my daughter, the Phoenix, will choose your future husband.
เรื่องราวการผจญภัยและการเดินทางอันแสนยาวไกลของสามมัมมี่และหนึ่งสัตว์เลี้ยงที่เริ่มต้นจากแหวนเพียงวงเดียว
This ring is going where nobody else can get to it.
ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้มีเรื่องราวเกิดขึ้นสองโลก นั่นคือเมืองมัมมี่ซึ่งเป็นเมืองลับใต้ดินที่มัมมี่ยุคโบราณอาศัยอยู่ และเมืองลอนดอนประเทศอังกฤษในยุคปัจจุบัน ในส่วนของเมืองมัมมี่เพื่อการนำเสนอวัฒนธรรมและความเชื่อของเมืองออกมาอย่างถูกต้อง ทีมงานจึงเดินทางไปที่อียิปต์เพื่อเก็บรายละเอียดของสถานที่และข้อมูลทางวัฒนธรรม และรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ จากอียิปต์โบราณให้เห็นตลอดทั้งเรื่อง ขณะที่ฉากหลังของเรื่องราวที่เมืองลอนดอน ทีมงานได้อ้างอิงข้อมูลการสร้างแอนิเมชันจากภาพถ่ายและสถานที่จริง สำหรับการคัดเลือกนักพากย์มาพากย์เสียง ผู้สร้างได้คัดเลือกผู้ที่มีเคมีด้านเสียงเข้ากันแบบไม่ธรรมดา และสามารถถ่ายทอดเสียงออกมาได้อย่างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ซึ่งเป็นนักแสดงชาวอังกฤษชื่อดังที่หลายคนคุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นชอนบีนจากภาพยนตร์ชุด The Lord of the Rings ให้เสียงฟาโรห์พ่อของเจ้าหญิงเนเฟอร์ ฮิวช์บอนเนวิลจากหนังรัก Notting Hill ให้เสียงลอร์ดคานาบี เอเลนอร์ ทอมลินสันจาก Jack the Giant Slayer ให้เสียงเนเฟอร์ และโจโทมัสจาก The Festival ที่แสดงร่วมกับนิกฟรอสต์ให้เสียงทูธนอกเหนือจากมุกตลกและการประจนภัยแล้ว ประเด็นสำคัญที่ผู้กำกับตั้งใจนำเสนอผ่านเรื่อง Mummies นั่นก็คือเรื่องราวความรัก เนื่องจากมีหลายครั้งในชีวิตคนเราที่ต้องหันหลังให้บางสิ่ง และเอาชนะความกลัวได้ยาก ซึ่งอาจเป็นเพราะไม่มีความกล้าพอที่จะทำบางสิ่งเพื่อเอาชนะปัญหา ใน Mummies จึงแสดงให้เห็นว่าความรักคือทุกสิ่ง และอาจเป็นสิ่งเดียวที่คนเราต้องการ เพื่อช่วยให้ก้าวเดินไปข้างหน้าได้ ขอเชิญทุกคนออกไปผจญภัยพร้อมกันกับ Mummies วันนี้ในโรงภาพยนตร์